สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，今日嚟整青啊，今日嚟整紅咖喱牛肉俾大家睇啊。วันนี้จะมาแกงเศษเนื้อ แกงเศษเนื้อนะคะ นี่ตำน้ำพริกแกงไว้แล้วจ้ะ ตำพริกแกงนี่ก็ไอ้กาเล่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ แกงเศษเนื้อวันนี้ก็จะมาแกงเศษเนื้อ อันนี้ซื้อเศษเนื้อมาครึ่งกิโลนะคะ จะมาแกงเศษเนื้อจ้ะ แกงเศษเนื้อใส่ ใส่มะเขือแล้วก็มะเขือพวงนะคะนี่ก็ยืนแค่ทำไมจันจุ้ยแค่อ่ะเรียกเจงกาเล่กันเอาละเจงละตากะ ใส่กะทิน้อยๆจ้ะ ใส่กะทิลงไปกะทิน้อยหน่อยนะคะ ใส่กะทิน้อยหน่อยจ้า โอเคนะคะ ใส่พริกแกงลงไป โอเค เนื้อครึ่งโลเยอะเลยนะคะ เนื้อ โอเคเรามาผัดอ่า อันนี้ผัดน้ำพริกแกงก่อนนะคะ แกงเนื้อจากแกงเนื้อแกงเศษเนื้อ ซื้อเศษเนื้อมาก็จะมาแกง แกงมะเขือที่แรกว่าจะใส่เฉพาะมะเขือมะเขือพวง แต่ว่ามะเขือพวงน้อยเกินไป มะเขือพวงไม่พอก็เลยใส่มะเขือเปราะไปด้วยนิดนึงจ้า ใส่ห้าหกลูกแค่นั้นแหละ แกงพอกินจ้ะ โอเคใส่เนื้อเข้าไป ใส่เนื้อเข้าไปจ้ะโอเค อันนี้เป็นเศษเนื้อนะคะ เศษเนื้อ ใส่เข้าไปคั่วเข้าไป เศษเนื้อนะคะ คั่วเข้าไปก่อน โอเค ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยจ้ะ เหลืองมงหยิบละ โอเค ใส่กะทิเข้าไปเติมกะทิเข้าไป กะทิเยจับเราเฮยละ กะทิน้อยหน่อยนะคะโอเคนะคะ ใส่น้ำเข้าไปฟองที่สวยเหรอเฮ้ย ก็ไม่อยากต้องไปจีละ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะเราจะใส่น้ำไม่เยอะจ้ะ ใส่น้ำแค่นี้แหละใส่น้ำพอคลุกคลิกพอ โอเคต้มไปเรื่อยๆจ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า ต้มจนกว่าเนื้อจะสุกเนื้อสุกแล้วถือใส่มะเขือลงไปนะคะ ก็มาจื้อที่เงาหยกแล้วสุกจนที่เฮาสิ้นจีหลอฟองที่ชอยเลยเจ้ากระตักกะลาโอเค มาจ้าเรามาชิมดูก่อนนะคะ อืมมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยจ้า ยีโร่ บอกที่ยีโร่เหรอเฮ้ย ใส่น้ำปลาตามด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเพื่อความนัวจ้า โอเค ตามด้วยน้ำตาลดอกที่ทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลสักสองช้อนก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวมาชิมดูก่อนจ้า อืมโอเคแล้ว อร่อยแล้วโอเค โอเคไม่ต้องเติมละ ใส่ น้ำตาลอีกสักช้อนหนึ่งโอเคแล้วจ้ะ โอเค ทีนี้เราจะมาใส่มะเขือแล้วนะคะ ก็มาฟองที่ชอยเหรอเฮ้ยล่ะ โอเคนะคะ ใส่ผักเข้าไปจ้า ต้มต่อไปสักแปดนาทีนะคะ จีถ้าเคยป่าฟันจงจะโอเคกันนะ ทีนี้เราจะมาใส่ ใบโหระพาก็โอเคแล้วนะคะ จะไม่หล่อที่กัมปะหุ่นเราเฮยจะโอเคกันล่ะ โอเคจ้า จีจะป่าฟันจง ต้มอีกประมาณสักแปดนาทีนะคะโอเคจ้ะ มาจ้าเรามาดูกันเลยนะคะ ช่ำต้อละช่ำต้อละ ต้มอีกสักพักหนึ่งนะคะมาชิมดูก่อนจ้ะ อืมอร่อย โอ้เสร็จอ่ะ โอเคจ้ะ อร่อยแล้ว ต้มอีกสักสามนาทีจ้ะ อยู่ได้ซ้ำมาจงละ อยู่ได้ซ้ำมาจงจะ 熄火落啲金不換落去就 OK 噶啦。เราจะใส่ผัก ใบโหระพาเข้าไปก็โอเคแล้วนะคะ โอเคใส่ไปเลยจ้ะ โอเค ใส่ใบโหระพาเข้าไปเลยนะคะโอเคจ้ะพอดีแล้วจ้ะน้ำ ประมาณนี้ละโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวอุ่นไปอุ่นมามันก็น้ำก็น้อยลงเอง โอเคเราที่กำปะอุ่นเราเฮยจะโอเคกันละ โอเคแล้วจ้ะ ชิมดูก่อน อืมอร่อย อร่อยอร่อย โอเค เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะปิดไฟได้เลยจ้าโอเคจอยกินนะแต่ครับบ๊ายบาย